สวัสดีครับคุณครูครับผมเชื่อว่าในแต่ละโรงเรียนที่คุณครูสอนนี่นะครับบางทีเราอาจจะต้องเจอกับประเด็นปัญหาและก็ความท้าทายที่เกิดขึ้นครับทั้งตัวของคุณครูเองแล้วก็ตัวของน้องๆนักเรียนเองครับประเด็นปัญหาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่สถานการณ์ที่พวกเราได้เจอนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงจากปัญหาที่เราเจอให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดีได้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง Growth Mindset ครับ Deschooling วันนี้ครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอตัวอย่างง่ายๆครับจากโจทย์ของปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับที่ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนเขาได้เจอกับปัญหาแล้วก็ลงมือแก้ไขปัญหาร่วมกันครับเปลี่ยนจากปัญหาที่พวกเขาเจอเรียนรู้ร่วมกันผ่านการลงมือทำของทั้ง3สถานศึกษาแต่ละทั้ง3สถานศึกษาเนี่ยเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาของทั้ง3สถานศึกษาครับและทั้ง3สถานศึกษาที่เราคัดมานะครับพวกเขาได้เปลี่ยนปัญหาที่พวกเขาเจอให้กลายเป็นการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำร่วมกันไม่รอช้าครับไปเริ่มต้นกันที่สถานศึกษาแรกนั่นก็คือโรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้า ด้วยความที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำนะครับเด็กๆก็จะอยู่ที่โรงเรียนเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังที่2ของพวกเขาในช่วงของฤดูฝนครับอาจจะเจอกับปัญหาพวกแมลงหรือว่ายุงมากวนใจและทำให้เราเนี่ยเกิดหงุดหงิดกวนใจแล้วก็เกิดเป็นผื่นคันคุณครูแล้วก็เด็กๆครับก็เลยพยายามที่จะหาทางออกด้วยกันด้วยการผลิตยาหม่องขึ้นมาใช้เองครับการทำก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาก็จะไปปรึกษาในส่วนของปราชญ์ชุมชนในพื้นที่ว่าการทำยาหม่องจะต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างหลังจากนั้นครับพวกเขาก็จะตระเวนหาวัตถุดิบในโรงเรียนหรือว่าพืชสมุนไพรในชุมชนมาเป็นส่วนผสมของการทำยาหม่องขึ้นมาใช้จากโจทย์ที่แสนจะธรรมดาแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นปัญหาแทบทุกโรงเรียนเลยครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการข้ามเส้นจากปัญหามาสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้จริงนั่นเองครับ เมื่อต่อกันที่สถานศึกษาที่2ครับที่เราจะพาทุกคนนะครับลงพื้นที่ไปดูขั้นตอนของการแก้ไขปัญหาครับยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนั่นก็คือโรงเรียนแม่คือวิทยานั่นเองซึ่งที่นี่ครับเป็นโรงเรียนที่พยายามขยายโอกาสนะครับการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับเด็กๆนั่นเองครับ
พบกันอีกครั้งเนาะครูก็ชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาขนมอบ เมนูที่เราเรียนก็จะเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าเราจะปรับรูปแบบให้
โรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่จะมีการเรียนการสอนเนี่ยถึงแค่ชั้นม.3 เท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆชั้นม.3 เขาก็อาจจะอยากไปเรียนต่อในสายอาชีพ หรือพวกเขาอยากจะไปเรียนต่อ หรือว่าเรียนรู้เรื่องของอาชีพติดตัวเอาไว้ใช้ในอนาคต แต่ด้วยความที่งบประมาณของโรงเรียนก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ พวกของเครื่องไม้เครื่องมือก็อาจจะมีไม่มากพอ โรงเรียนแม่คือวิทยาครับเขาได้มีการปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเปลี่ยนปัญหาเป็นการเรียนรู้โดยการร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ให้เด็กๆสามารถไปเรียนที่วิทยาลัยได้ทั้งงานด้านของงานช่างงานคหกรรมหรืออุตสาหกรรมบางอย่างที่โรงเรียนไม่สามารถที่จะลงทุนเองได้ครับตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ตอบโจทย์ความต้องการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆเด็กนักเรียนและยังเป็นการจัดสรรต้นทุนหรือทรัพยากรที่มีอยู่ให้ได้ใช้อย่างคุ้มค่าระหว่าง2สถาบันนับว่าเป็นการข้ามเส้นการเรียนรู้ที่ไม่ติดอยู่แค่ในโรงเรียนของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นครับ เมื่อต่อกันกับสถานศึกษาสุดท้ายท้ายสุดครับนั่นก็คือวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองครับที่นี่นะครับเขาได้มีการดึงโจทย์ปัญหาในชุมชนปัญหาที่พวกเขาเจอครับแล้วก็มาสร้างเป็นการเรียนรู้ให้กับเด็กๆแต่จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นี่เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนปัญหาให้เป็นการเรียนรู้ที่ชัดเจนครับยกตัวอย่างอย่างการแก้ปัญหาเรื่องของขยะโฟมที่เกิดจากการทำประมงในพื้นที่และการนำเอาขยะเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใหม่ด้วยการพัฒนาเป็นคอนกรีตทางเท้าเรืองแสงที่ใช้ตามทางเท้านอกจากจะลดในเรื่องของปัญหาขยะโฟมที่มีมากในเขตชุมชนแล้วนะครับยังเป็นการลดการใช้ปูนซีเมนต์ลงอีกด้วยนับว่าเป็นโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนำไปสู่การแก้ปัญหาและก็เกิดการเรียนรู้สร้างสรรค์ออกมาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้เรียนได้ลงมือทำจริงครับนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองได้สร้างเป็นนวัตกรรมเพื่อเข้าไปช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างดีครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการข้ามเส้นปัญหาที่หลากหลายตั้งแต่ปัญหาใกล้ตัวปัญหาเรื่องของข้อจำกัดในสถานศึกษาไปจนถึงโจทย์ปัญหาที่มีอยู่ในชุมชนนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการนำเอาปัญหามาสร้างเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆเปิดโอกาสให้กับเด็กๆทุกๆคนครับได้เรียนรู้อย่างมีความหมายกับชีวิตจริงของพวกเขานั่นเองครับ